อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่หนึ่งสี่เก้ากันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามการให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะพี่จ๋าอ่ะแบ่งปันยามเย็น อี พี ที่เอ่อหนึ่งสี่เก้านะคะ พี่มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า ปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขหนึ่งเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดอาจารย์นองค่ะ หมายเลขที่สองนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อผงอาจารย์นองค่ะ ด้านหลังมีตะกรุดนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีตะกรุดหนึ่งดอกมีอักขระลายยันต์สามร้อยบาทหมายเลขสองค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดบัวข้างค่ะ ปู่ทวดวัดสแกปีสองศูนย์ค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทวดบัวข้างสามร้อยบาทหมายเลขสามค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทเก่าสวยหมายเลขที่สามนะคะพี่หมายเลขสี่เป็นสมเด็จไพ่ตองค่ะพี่จ๋าสมเด็จไพ่ตองมีร่องรอยการปิดทองลงรักสีแดงๆค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่สี่ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยสมเด็จไพ่ตองนะคะพี่ หมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะ หลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันค่ะพี่จ๋าพ่อเพชรเกาะพะงันหมายเลขห้าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขที่ห้านะคะ หมายเลขที่หกค่ะพี่จ๋านี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองหนึ่งค่ะพี่ หลวงพ่อสุดปีสองหนึ่งนะคะพี่จ๋าพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ หมายเลขที่หกเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่เจ็ดเป็นพระกิ่งครองตะเคียนค่ะพี่ กริ่งคลองตะเคียนหมายเลขเจ็ดค่ะ อักขระลายยันเก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระกริ่งคลองตะเคียนค่ะ ในฐานมียันสามร้อยบาทหมายเลขเจ็ดค่ะพี่ หมายเลขที่แปดเป็นพระเอ่อพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ปิดตาเนื้อผงกระดูกผีค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่แปดค่ะ หมายเลขที่เก้านะคะพี่เป็นชินราชอินโดจีนค่ะ เนื้อเก่าสวยหมายเลขที่เก้าค่ะพี่จ๋า ชินราชอินโดจีนนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เก้าค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะพี่ หมายเลขสิบเป็นพระมเหสวนเนื้อตะกั่วค่ะ มเหสวนนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วมีร่องรอยการเจาะรูด้านบนค่ะพี่ เจาะรูเป็นรูห่วงห้อยนะคะพี่จ๋าพระมเหสวนสภาพใช้สามร้อยบาทหมายเลขสิบค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะพี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สมเด็จเก่ามีร่องรอยการแตกลายงาค่ะ หมายเลขสิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะพี่ หมายเลขสิบสองเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตนะคะพี่จ๋า พระสมเด็จพิมพ์วัดเกตเก่าสวยหมายเลขสิบสองค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบสองค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ สิบสามเป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มพิมพ์สองหน้าเนื้อสีดำค่ะพี่ เป็นเนื้อผงสีดำนะคะพี่จ๋า หมายเลขสิบสามค่ะพี่จ๋าพระสมเด็จนะคะพี่ เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มสามร้อยบาทค่ะ เป็นพิมพ์สองหน้าเก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่อ่ะหมายเลขสิบสี่เป็นสมเด็จเก่าหลังตรายางค่ะ สมเด็จเก่าด้านหลังปั๊มตรายางค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะ ทักไลน์ก็ได้นะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลขสิบห้าเป็นสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋ามาแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบห้านะคะพี่สามร้อยบาทค่ะ สิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ ซุ้มกอหมายเลขสิบหก สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระซุ้มกอนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะองค์นี้เป็นหมายเลขสิบหกนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญพระปฐมเจดีย์ค่ะพี่จ๋า เหรียญเก่าพศลึกอยู่นะคะพี่จ๋าเหรียญพระปฐมเจดีย์หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สองสี่เก้าหกค่ะพี่จ๋าเก่าสวยสภาพก็ผ่านการใช้งานนะคะพี่ เหรียญพระปฐมเจดีย์หมายเลขสิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ หมายเลขสิบแปดหลวงพ่อกวยหลังหนุมานสองพันห้าร้อยห้าสิบสามค่ะพี่ เป็นเหรียญสีทองเหลืองอร่ามค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ สิบเก้าเป็นพระกิ่งเนื้อทองผสมไม่ทราบที่ค่ะพี่จ๋า กิ่งเก่าเนื้อทองผสมนะคะพี่ไม่ทราบที่ค่ะ พี่ๆที่ทราบที่มาที่ไปถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะด้านหลังมียันมีเอ่อเราอาจจะเรียกเรียกยังไงพี่ตอกโค้ดเหรอคะนี่ค่ะพี่หลังมีมาประมาณนี้ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะพี่จ๋า พระกิ่งเนื้อทองผสมสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะ ปิดตาหลังแบบหมายเลขยี่สิบค่ะพี่ สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าพระปิดตาหลังแบบหมายเลขยี่สิบค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่ เก่าสวยค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบเล็กหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินหมายเลขยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสองเป็นจอบเล็กเช่นกันนะคะพี่จ๋า เหรียญจอบเล็กหลังแบบนะคะพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นเอ่อหลังแบบนะคะพี่จ๋าเดี๋ยวไปบ้านให้ชมด้านหลังนะคะพี่อ่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เหรียญจอบเล็กหลังแบบหมายเลขยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ยี่สิบสามเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่พิมพ์สองหน้าหมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะพี่ ด้านบนนะคะพี่จ๋าห่วงขาดนะคะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะหมายเลขยี่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋า เป็นพิมพ์ขี้ตาพร้อมเลี่ยมเก่าสวยเลยค่ะ พร้อมใช้งานนะคะพี่เก่าแบบนี้สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้ค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อสายวัดเสือสองสี่แปดสองค่ะพี่ หลวงพ่อสายสองสี่แปดสองหูเชื่อมค่ะพศลึกสภาพใช้นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อสายวัดเสือค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อสายวัดเสือสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ค่ะพี่ ปิดตาแร่บางไผ่หมายเลขยี่สิบหกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นแร่บางไผ่ค่ะพี่มาแบบนี้สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดเป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่ ลีลาเนื้อมันฉ่ำนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่เนื้อมันมันแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ พระลีลาเม็ดขนุนสามร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋า ปิดตาปู่โต๊ะหมายเลขยี่สิบแปดด้านล่างฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะพี่ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบแปดหลังยันดวงสามร้อยบาทค่ะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ หลวงปู่ไข่หูเชื่อมสามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋า แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะเหรียญหลวงปู่ไข่หมายเลขยี่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ สามสิบเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะพี่ เคลือบชะแลกเก่าๆค่ะ พระของขวัญวัดปากน้ำเคลือบชะแลกหมายเลขสามสิบ สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ สามสิบเอ็ดเป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะ พระร่วงเก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระร่วงหลังรางปืนหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะ สามสิบสองเป็นชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ เป็นเหรียญหล่อชินราชพิมพ์สองหน้าหมายเลขสามสิบสองค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทเก่าสวยนะคะพี่ สามสิบสามเป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่จ๋าเบี้ยแก้นะคะพี่มาแบบนี้เลยค่ะไม่มีการถักเชือกอะไรเลยนะคะพี่แม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเบี้ยแก้หมายเลขสามสิบสามเก่าสวยค่ะ สามสิบสี่เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งค่ะเหรียญสภาพใช้เก่าๆมีคราบเขียวนะคะพี่เหรียญนี้เก่าสวยค่ะ เหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งสามร้อยบาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หมายเลขที่สามสิบห้านะคะพี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะเต่ารุ่นปลดหนี้นะคะพี่จ๋าหลวงปู่หลิวค่ะ ปู่หลิววัดไร่แตงทองสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเต่ารุ่นปลดหนี้ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะหมายเลขสามสิบหกเป็นเสือหลวงพ่อวงค่ะพี่จ๋าพ่อวงวัดบ้านค่ายนะคะพี่ เป็นเสือนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการเจาะรูมีอักขระลายยันเก่าสวยค่ะพี่ เสือหลวงพ่อวงหมายเลขสามสิบหก สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ อ่ะสามสิบเจ็ดเป็นพระรอดค่ะพี่จ๋าพระรอดเนื้อดินสามร้อยบาทค่ะ พระรอดเนื้อดินสามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่อ่ะหมายเลขสามสิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วค่ะ หลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองค่ะพี่เป็นเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ พ่อเดิมเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วสามร้อยบาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะสามสิบเก้าเป็นขุนแผนเคลือบค่ะ เคลือบสีออกสีเหลืองๆนะคะพี่พระขุนแผนเคลือบหมายเลขสามสิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะพี่ หลวงปู่แพ้วนะคะภาษาด้านหลังมียันเขียนว่าหลวงปู่แพ้วนะคะพี่ นี่เลยค่ะอ่าขุนแผนเคลือบนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้เลยค่ะสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบเก้าค่ะ สี่สิบนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญค่ะพี่เหรียญพระครูปราการศิลปกิจสองสี่แปดหนึ่งนะคะพี่จ๋าเขาเขียนมาสองสี่แปดหนึ่งค่ะพี่ เหรียญพระครูศิลปการนะศิลปกฤษนะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญพระครูศิลประกิจค่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขสี่สิบเก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี หนึ่งสี่เก้าไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า